เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครมองหาอยู่ต้องมารับกลับไปเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเลย Mazda CX-8 เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ XDL บอกก่อนว่าเป็นรถหายากอีกหนึ่งตัวนะคะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล และที่สำคัญสภาพนางฟ้ามากเลยนะคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ รถสวยทุกจุดทุกตรงจริงๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ ไฟหน้าก็ใสๆสวยๆเลย เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันโลโก้มาสด้าใหญ่ๆแบบนี้ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะคะ คันนี้จะบอกว่าเดิมทุกจุดกระจกทุกบานโลโก้มาสด้ายังอยู่ครบนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้ ในส่วนของตัวภายในเป็นไงหรูหราขนาดนี้นะคะฮารุฮารามากเป็นไงล่ะ เบาะหนังสวยๆ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอมีมาให้เรียบร้อยในส่วนของตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าปุ่มสตาร์ทนะคะกุญแจรีโมทกุญแจสำรองมีมาครบนะคะ ย้ำอีกครั้ง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถที่นี่ Thorauto เข้ามาเลือกมาชมกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย